ที่มีคำถามและคำตอบอยู่ในมือถ้าเกิดไปเล่นก็ไม่ได้ไม่รู้ไม่สนพี่ได้เล่นได้ไหมคะโอ้โหเล่นค่ะผิด้นแต่ข้อแรกเลยอ๋ออ่าอาล่แล้วทั้งที้อาาเป็นสาใหม่เนี่ยค่ะปกติเรามีวิธีการแลงใจเใจี่ยนนิในบ้านเราอย่างไรคเอาจริงๆต้องยอมรับว่าณตอนนี้เวลาที่เราเห็นนวัตกรรม ของผลิตภัณฑ์จรเลียมี่ทำให้เรารู้เลยว่าที่บ้านเราอาจจะย,ยังไม่ได้ทันสมัยกับอุปกร์ขนาดนั้นเวลาที่เห็นแม่บ้าน เห็นผลท่ผาในวันนี้ก็อาจจะอุดรุปใช่มาเดี่ยวมากเมื่อกี้ก็ชื่อนะคะว่าแบบว่าอย่างที่บอกค่ะคือหลายครั้งเวลาที่เรามีเครื่องหนุนปวดนะมันก็จะมีการพันไม่ว่าจะเป็นเส้นผมว่าผ้าเสก็มีเส้นผมยาวใช่หรือว่าแบบได้ต่างๆก็เลยรู้สึกว่าเอออาจจะต้องอัพเวลของเราในเรื่องของอุปกรณ์กัน ว่าร่วมภาพรักนะคะทะี่ปาส่เล่นกับน้องเซียใช่แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีการถ่ายทำเปิดกล้องกันเป็นอาการไลายเดือนตุลานี้ค่ะ<ไ>ก็ตื่นเต้นเพราะว่าตอนนี้ก็ได้กดมา6 <c oughs> อาจจะทำให้เราหาพระเอกคาทั้งยาแล้วพอมีคนที่ยื่นโอกาสมาให้แบบว่าขา้สายสนใจไหมซีรีส์เรื่องนี้แน่นอนว่าสิ่งแรกพาใส่ยก็ต้องอ่านบทก่อนว่าเออบทอันนี้เรารู้สึกสนใจไหมแล้วหลังจากนั้นเราก็ถามกัน,กนว่าเออเ,เราได้เล่นบทไหนอ่าซึ่งวันนั้นนะคะก็คือเรียกว่าตอคนะเราทางบริษัทเขาก็บอกว่าพา้สายนี้จะต้องเข้า เก่อนที่น้องจะไปเรียนที่ต่างประเทศนะคะที่อัางกรษเแล้วก็บังเอิญกลับมาแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าสำหรับเซีารู้สึกว่าเป็นคนที่แบบคุยแล้วแบบคลิกอะคือความชอบของเราหลายๆอย่างก็แบบคล้ายการรันดูหนักหรือว่าจะเป็นแบบอันเมงกหรืออะไรก็มีแบบความคล้ายกันไปหมดเลยค่ะแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์มากที่สุดก็คือวันเกิดก็วันเดียวกันตุลาที่12<ล>ใช่ค่ะ,ะใช่ไหม บอกปีไม่ไปเหรอไม่เป็นไร,รกเราเก็บไว <laughs> ้ <laughs> ใช่เป็คุณรู้กันสองคน <laughs> ใช่ใช่แต่ว่ารู้สึกว่ามันอาจจะแบบว่าทํามันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งไหมว่าทําให้เรารู้สึกว่าคุยเราติกนนกไไดก <laughs> <laughs> ับน้องคนนี้มรสกกันเล่าบรรยากาศการคบองพี่ทำแบบไหนแบบไม่คือจะบอกว่าในวันแรกค่ะก็คือเหมือนฟ้าใสเองก็ไม่รู้ว่าน้อง c อ m จ o โ t b l มากน้อยแค่ไหนพราะน้ององก็ไม่เคยมีแฟนแล้วส่วนฟ้าใสเองก็เหมือนแบบว่าไม่รู้จะเอาบู ตรงไหนบ้างเพราะว่าเราก็เหมือนแบบก็ไม่ได้ใกล้ชิดใทรอ่ะใช่ใช่เราขับตรงนี้ว่าพี่ๆทางา่ทยแล้วก็แบบจูเรคเตอร์ผู้กำกับอะค่ะเขาก็พยายามที่จะแบบบอกว่วาเอ๊ะควรจะแบบตรงนี้ตรงนี้อะไรแบบนี้แล้วเราก็เหมือนแบบงงๆแบบทําไม่เป็นใช่โดยเฉพาะแบบถูกครั้งแรกก็จะหามากเพราะว่าเหมือนแบบว่าเราไม่รู้ว่าจะยังไงใช่คะ่ะแต่ว่าที่หาที่สุดก็คือตอนที่ถ่ายคลาดอนะ่ะแล้วน้องจูว์้าสายรแรกอะคือจะบอกว่าจะบอกว่าไม่คิ สุดริกขนาดนั้นเพราะว่าเขากัดฟ้าใสจริงแล้วก็เป็นรูสตัวนี้แบบห้าวันเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยน้องอยากให้พ่อใส่กินถึงน้องหรือเปล่านีเพราะว่าทิ้งรอยไว้ให้ก็อาจจะเป็นไปใช่ไหมใช่ไหมแสดงว่านี่ขนาดแบบเรื่องหลักใครหลอดแ่มยังแบบใช่โหแต่วันนั้นน่าจะใช่เพราะว่าไพหลอดเราถ่ายคนเดียวค่ะแล้วก็ก็เรื่องเหมือนกันว่า จะเป็นยังไงบ้างแต่เราให้ทุกคนคอยติดตามกนะกนะ็คนะือเราเปิดต้องเมื่อไหร่ไรเดือนจะลา